สวัสดีครับ
ลิซ่าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ บ่ายวันนี้นะคะ พวกเราจะพากันไปปิกนิก Gaan wij vanmiddag ปิกนิก ค่ะอ่าตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังรับประทานอาหารเช้ากันอยู่ที่หลังบ้านนะคะ แดดนะคะ แดด แสงแดดส่องมานะคะ ช่วงบ่ายฝั่งนี้จะร่มนะคะ แต่ช่วงเช้าก็คือจะมีแดดส่องมานะคะ ฝั่งนี้ ลิซ่า
Ja.
ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ วันนี้นะคะจะทำเมนูลูกชิ้นลูกชิ้นทอดแล้วก็เกี๊ยวทอดนะคะ เกี๊ยวห่อปูอัดทอดนะคะ ไปไปกินตอนที่เราไปปิกนิกกันนะคะ ค่ะ น้ำจิ้มอันนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็ ปรุงปรุงชิมชิมดูนะคะ รสชาติที่เราชอบนะคะ ก็เปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็เผ็ดนะคะ เผ็ดไม่มากนะคะพริกป่นแลดูเหมือนสีจะแดงมากเหมือนเผ็ดมาก แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ค่ะ แต่ว่าสีได้เลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มให้สีเขาน่าทานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าใครมีน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ จะอร่อยกว่านี้นะคะ แต่พอดีไม่มีนะคะ ก็เลยใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ แต่ก็ได้เหมือนกันค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงแล้วนะคะ ลูกกัดลูกกัด ลูกกัดหอบสาร ตลกจังเลย มาถึงแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาอาหารของเรา ลูกชิ้นทอด ปั่นปั่นจักรยานไปมานะคะ จนเกี๊ยว เกี๊ยวนะคะ ไม่กรอบแล้วนะ <laughs> มันไม่กรอบแล้วลูกัสเราปั่นจักรยาน นานเกิน ปั่นไปปั่นมาหาที่ปิกนิกไม่เจอ สุดท้ายก็มาได้ที่นี่เนาะแถวบ้านนี่เองเนาะลูก ลิซ่ากินอะไรลูก นี่นะ เขาเช็ดมือ ป๊าป๊า วีโอปรูฟันป๊าป๊า มาโกเดี๋ยวให้ลิซ่า ลิซ่าไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลิซ่าพี่จังสันเนาะ อร่อยไหมลูกัสแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกัส
W.
แซ่บอยู่ ลิซ่าแซ่บบ่ แซ่บบ่ ทรงผมลิซ่าลิซ่าลิซ่าเอากิบ ลิซ่าเอากิบออกจากหัวแล้วเอาถิ่มแม่นบ่ลูก เพราะว่า ติดกิบมาที่ตอนมาน่ะ
En maar blijft zij thuis nu?
ยะ <laughs> แซ่บบ่ป๊าป๊า
Chaba.
Ik vraag jou แซ่บบ่
Chap you.
<laughs> อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย มากจริงๆ
Nee, nee, laat ze erheen lopen.
ค่ะลูกชิ้น น้ำจิ้มนี่สุดยอด
Kan wel, mag niet. Voetenpad. Fiets met die over.
ลูกการหิวบอกลูกอ่ะเอาแตงมาลูก น้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ ว่าจะว่าอย่าใกล้ลิซ่าเลยดีกว่าน้ำจิ้ม <laughs> ถ้าลูกชิ้น
Lisa, Lisa, gansje.
Zeg maar zitten. Hé, ga maar zitten.
ลิซ่านั่งก่อน
Lucas ook zitten.
กินอิ่มก่อนแล้วค่อยไปไปหาไปดูห่านมันมีห่านด้วยเนาะ ทางนู้น
Zeg maar staan, ga zo staan. Niet zitten.
Meer.
Ja, hier natuurlijk is het begraven.
Meer is wel.
โอ้ย
Er is allemaal zandbodem daar zo. En zand hebben ze nodig voor heel veel dingen. Dus dan doen ze zand uitgraven hier zo. En dan blijft er, dan komt het grondwater omhoog met water. Dan wordt het een recreatieplas.
ลิซ่าเจอเพื่อนแล้ว
Ja, kwak, kwak.
ลิซ่าเจอ
Ganzen, gansjes.
ลิซ่าเห็นห่านนะคะ อืม
Wat zie je daar? Wat zie je daar? Wat doen die? Doen de gansjes. Gaan lopen, maar. Wat doen?
Ik ben ook leuk.
ลิซ่าเห็นห่านลิซ่าจะไปดูห่านแล้วลูก
Hansje.
เน่เน่เน่นี่โซดิกบาย
Ik ben niet zo
ลูกัส ลูกัสลูกัสลูกัสชอบมากเลยลูกเฮลเลเกอร์
Isha! Isha!
อุ้ย โอ้ยไม่ต้องไปใกล้มันลูกดูใกล้ๆ ลิซ่าอยากไปหาห่าน
Lisa, hier. Lisa.
ลิซ่าอัดใบลูกอัดใบ
Lisa. Hier. Hier. Ja, gegraven hier.
Een hele diepe meer.
Ja, heel diep.
Hoe diep? Zo?
Nee.
ลูกัสกินไป กินท่านได้เศร้าศพเศร้าปากอยู่ลูกัส
Zo, twee huizen hoog, zo diep.
Is dat dieper dan opa's?
Wil je zwemmen ลูกัส Wil je zwemmen ลูกัสอยากเล่นน้ำอันนั้นละเก๋แล้ว
Thuiskomen, maar een badje papa ook.
ลิซ่า ฮะลิซ่าลิซ่าอยากกินน้ำเหรอลูก <laughs> ลูกัสเล่นเล่น kiekeboe กับลิซ่าสิ Wil je kiekeboe spelen met Lisa? Kiekeboe spelen? <laughs>
Kiekeboe. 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 Kiekeboe.
Kiekeboe. อ๋อโอ้
Kiekeboe.
Ja, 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 ja.
แซ่บปะลิซ่า
Ja, ja, ja.
<laughs> ตอนนี้บักจอยกำลังจะกำลังจะโชว์การวิ่งนะคะ <laughs> Een twee drie.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบาย ลูกัสบ๊ายบา
<laughs>
ย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ